ปิยดาพุ่มแก้ว ประธานกรรมการบริหาร บริษัท เอเชียอินเตอร์ 2016 กรุ๊ป ค่ะต้องกราบเรียนทุกท่านก่อนเลยค่ะว่าแรกเริ่มเดิมทีนะคะ บริษัทเอเชียอินเตอร์ 2016 กรุ๊ปของเราค่ะ จดทะเบียนนะคะการค้าในการขายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ รวมถึง training พนักงานผู้ช่วยทางด้านการพยาบาล และเรายังเป็นตัวแทนในการเป็น center base ของมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ รวมถึงเป็นตัวแทนของกรมฝีมือแรงงานในด้านบริการสุขภาพค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เรายังได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคคลของการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่ช่วงชั้นที่มี IQ EQ สูง เพื่อที่จะให้เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เราจึงจัดตั้งเป็นคาเฟ่ศูนย์การเรียนรู้ พัฒนาทักษะทางด้านภาษา และรวมถึงมีอุปกรณ์ เครื่องเล่นเกมต่างๆ ที่จะทำให้เด็กนั้นสามารถพัฒนา IQ EQ และเติบโตขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับธุรกิจนี้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่มาแรงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทั้งคาเฟ่นะคะ และเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้ทางด้านภาษาและพัฒนาทักษะเกี่ยวกับเด็กทางด้านต่างๆนะคะ เหมาะสำหรับนะคะ นักศึกษาที่จบใหม่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เล็งเห็นอยากให้ประกอบอาชีพเพิ่ม และเหมาะสำหรับนะคะ คุณแม่ที่อยากมีอาชีพเสริมและสามารถทำงานและดูแลคาเฟ่พัฒนาทักษะลูกของเราเอง รวมถึงทำให้ก่อเกิดเป็นธุรกิจได้อีกทางหนึ่งค่ะ และยังเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาธุรกิจเสริมเพิ่มอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ถ้าใครที่รักเด็กและก็อยากสร้าง community ให้เด็กนะคะ ได้มารวมตัวและทำให้มีความสุขนะคะ และยังได้ช่วยเหลือสังคมด้วย ถือว่าเทรนด์คาเฟ่การศึกษานะคะ เป็นเทรนด์ที่น่าลงทุนเป็นอย่างมากค่ะ สำหร รายละเอียดแฟรนไชส์นะคะง่ายๆเลยเหมาะกับคนที่อยากทำคาเฟ่นะคะและเหมาะกับคนที่เป็นติวเตอร์อยู่แล้วหรือมองหาอาชีพเพิ่มส่วน detail นะคะต่างๆถ้าใครสนใจนะคะสามารถค่ะ inbox เข้ามาในเพจนะคะส่งอีเมลเข้ามาสอบถามในเพจของเราหรือว่าเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะซึ่งเราก็จะขึ้นไว้ให้การ contact ติดต่อรวมถึงหากใครสงสัยเพิ่มเติมสามารถยกหูสายด่วนนะคะโทรเข้ามาขอรับคำปรึกษากับที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนของเรานะคะ การที่เราซื้อแฟรนไชส์นะคะตรงนี้เราดูแลทางด้านการตลาดออนไลน์ให้ด้วยรวมถึงแนะนำการ operate ต่างๆบอกได้เลยว่าน่าลงทุนและการบริหารจัดการครบครันแน่นอนค่ะ เด็กคืออนาคตของชาติค่ะการลงทุนกับเด็กย่อมสำคัญเสมอ และยังทำให้ประเทศชาติพัฒนาอย่างมีคุณภาพต่อไปค่ะ